เสิร์ฟมึงเสิร์ฟไม่ได้
ไอ้พ่อมึงตาย
นี่จะเก็บไว้กินเองนะ
โต
ตายไอ้เหี้ย
นี่ ตีเมนโดได้ด้วยว่ะ
ใช่แล้ว
มันคือแป้งจริงๆด้วย
จงลุกขึ้นมา
อร่อย
มึงอยากกินจริงๆเหรอสีอย่างนั้นน่ะ มึงกินน่ะปุ๊บตายนะเว้ย
เฮ้ย สมมติมึงไปต่างโลกอะ
ลุกขึ้นมาเลย
ถ้ามึงเจอ monster มึงจะกินมันไหม
คือถ้ามันหน้าตาน่ากินนะ มันนี่มันควรเกิดขึ้น พวกอันเบลด
อันเบรด สมมติกูหลุดไปต่างโลกอย่างนี้ใช่ไหมสิ่งที่กูจะทำอย่างแรกคือลองกินมันดู
ไอ้เหี้ย มึงไม่เห็นเชื้อรามันจริงดิเชื้อราขึ้นเลยนะน่ะ
เฮ้ยก็กินส่วนที่มันไม่มีเชื้อราสิ
มันทั้งราทั้งชิ้นนะเนาะนั่นน่ะ
ไม่หรอกนะต้องมีส่วนที่กินได้บ้างแหละ
พวกมันดูหิวนะไปเตรียมให้มันหน่อย ฮะ
ทำไมเราไม่กินมันแทนล่ะ
ทำไมเราต้องเตรียมอาหารให้มันด้วยพุทโธ
เอาล่ะเกมนี้เล่นไง
ไม่ได้ what
เกมนี้เล่นไงอ่ะลืมแล้วลืมแล้วลืมหมดแล้ว
สับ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 เอาไปเอาไปดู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 
เล่นไงวะ
ก็กด X แล้วก็ เพื่อวางแล้วก็ดูนี่นั่น
เอาไปเอาไปเฮ้ยเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีไอ้นี่ด้วย
แตงกวาหั่นแตงกวาหั่นแตงกวาหั่นแตงกวา
เฮ้ย
กูใช้จอยอยู่เอ้ยกูใช้คีย์บอร์ด
พุทโธ
ดีดีดี
จับไงวะ
ก็
เฮเลียเฮเลีย
วางไปอ่ะ
มะเขือเทศผัก
สีแดงสีแดงตัดเร็วตัดเร็ว
มะเขือเทศผักมะเขือเทศ
ไปสับแล้วก็กด
สับงาน
กด control
ประเทศเนาะ
เออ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 เอาไปอันนี้ส่งได้จานหนึ่ง
เอาไป
เอาเอาเอากำไม่เอาใส่จานแล้ว
ผักกาดครับผักกาดผักกาดขอผักกาดด้วย
ประกาศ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 
ผักกาด
ผักกาด
ประกาศ
ผักกาดผัก
อยู่ด้านล่างซ้าย
ประกาศ
กาดมันอยู่ตรงนั้นอย่าบังกู
เอามาอีกเอามาอีกต้องใช้สามอันสองอันสองอัน
ประกาศไปทางซ้ายทางซ้ายนั่น
เอาทิ้งทำไมเนี่ย อาหารตกพื้นมันแย่รู้ไหม
โอกาส
ผักกาดผักกาด
เอาวัตถุดิบมาเอาวัตถุดิบมา
แล้วมึงไปวางตรงนั้นทำไมวะนี่นี่เอาดิ
เอ้ย
ผักกาด
อย่าเพิ่งเอาไปประกาศเอาไปใส่ก่อนเอาไปวางก่อนสิไอ้เหี้ย
ไม่ให้ไม่ให้
ไอ้พ้องใจเย็นๆเอาไปวางก่อน
ผักกาดเร็วผักกาด
ไอ้
มึง
ส่งแม่
เหี้ยไป
โยนมา
งเลย
ส่งทำไมมึงก็วางกดวางไม่ใช่เอาไปส่ง
มึงโยนมา
ผักกาดผักกาด
ไม่มึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยแม่
เออ ทุกคนทุกคนทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้เสมอ
จานอยู่นี่จานอยู่นี่
เหลืออีกหนึ่งแตงกวาแตงกวานั่นแหละทำให้อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งกูบอกว่าอย่าเพิ่ง
มันส่งได้มันส่งได้มันไม่มีเวลา
มันก็ได้แต่เราเรียกมันจะหายไปไงไอ้เหี้ยแม่
ส่งได้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เอาผักกาดด้วยเอาผักกาดด้วย
เวลาจะหมดแล้ว
กูเดินเล่นแล้วกูเดินเล่นแล้ว
หยุดหยุดเล่นกันได้หยุดเล่นกันได้แล้วทุกคนได้เวลาจัดจาน
เร็ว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 
นั่นแหละส่งส่งส่งเออผักกาด
อีกจานนึงอีกจานนึง
อาจารย์มาอาจารย์มานั่นแหละใส่เข้าไปเออส่งเลยส่งเลย ส่งส่ง
ส่งไปสิส่งไปส่งไปสิยัดแม่ส่งเออ
ไอ้สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
สามดาวสามดาวสามดาว
แป๊บนะ
ชูกู
ไอที่กำกับกูอ่ะมันไม่ใช่หงแต่เป็นไอตากเลย
ของเราเป็นตัวสีเหลืองนะตอน
โอเคกูเข้าใจแล้ว
กูอยู่กับไอ้หง
โอเคกูเข้าใจแล้ว
หรือเปล่าถ้าเกิดเราอ่ะ
อาร์ตแกสีน้ำเงินใช่ปะ
ไอสัตว์ใช้จอยมาได้
อยู่อย่า
เรากลับปราสาทเร็วถอยทัพ เริ่มมาก็เหนื่อยแล้ว เริ่มมาก็ไม่อยากเล่นแล้ว
เหนื่อยไร ฮาเฮจะตาย
ใช่
เพราะว่าจอยมันผิดกฎหมาย
อืม มึงอย่าพูดเหมือนจอยไปยาเสพติดสิ
โอ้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 ยเสียงบั๊กเลยเนี่ย
มันพูดแล้วก็ช่างมันเถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันก็เหมือนแป้งนั่นแหละ
เอาล่ะ เอาล่ะแต่ทีนี้แหละตอนนี้แหละเป็นวันที่พวกมึงจะ
มาอยู่แล้ว
เย็ดแม่
<laughs> แย่ว่ะแย่งรถไม่ได้ด้วย
สักครู่ต้องมาปรับอันนี้ปรับข้างนอกไม่มีความหมาย เพราะมึงขยับไม่ได้อยู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังนะเฮ้ยกูยังไม่ทันอธิบายเลย
อ่ะ
มึงแม่งไม่เคารพในหัวหน้าเชฟเลย
ก็กูนี่แหละหัวหน้าเชฟมีปัญหาอะไรบอก น่ะมึงเห็นไปมึงไปแกล้งลุงเขาอะลุงเขาโกรธ
สักการะลุงไว้สักการะลุงไว้อย่าแกล้งลุง
ลุงเขาโกรธมึงใหญ่แล้วนะมึงเห็นหน้าลุงเขาไหมนะไอ้เหี้ย
ลุงเขาหิวมึงไม่เข้าใจหรอก
ลุงเขาหิวเขาแดกไปแล้วลุงเขาไม่เอาเพราะเขาไม่หิว
คนหิวเขา
กุ้ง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 จานจานจาน
จานขาวหมดเลย
เออแดกเออแดกตอนนี้เออแดก
งั้นจานไม่พองั้นลุงเอาไปแค่นี้พอนะ
โอ้โห
ใส่จาน
มึงวางบนพื้นให้ลุงเหรอจิตใจเพื่ออะไรวะเนี่ย มึงหาว่ากูไม่มีความมนุษยธรรม
จานมันไม่พอนะลุง
มึงยังไม่มนุษยธรรมไอ้ ไม่รู้จะด่าอะไร
จานมันไม่พอนะลุงเพื่อนผมบอกว่างั้นเนี่ยเอาลงไปแค่นี้แล้วกัน
ยังจะมาบัง
นี่ไงด่าแรกๆมันง่ายๆเห็นไหมบอกแล้ว
อาร์ตมึงคือตัวสีอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
กูเป็นราชทุย
รัฐทุยอ๋อไอหนูแดงอะนะ
ใช่ใช่ใช่
หนูแดง
หนูแดงหนูแดง
หนูแดงครอบครัวตัวจี๊ด หนูแดงครอบครัวตัวจี๊ดครอบครัวปุ่นโลกแล้วใคร
ทำไม เราสับกุ้งบนจานไม่ได้วะ
เสิร์ฟ
ไม่สมจริงเลย
ไม่ได้
อาจจะเพราะมันไม่มี มีดมั้ง
แต่
หรือไม่ก็แบบ
มีดก็อยู่ใต้จานนะตัวเราโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบมีดบังอยู่อะไรงี้
ก็เกมมาลูก
อย่างนี้จะทำอะไรกินได้ล่ะแย่จริงๆเลย
เสิร์ฟเสิร์ฟเร็วสีเขียวมึงเสิร์ฟสิ
มันโยนยังไงวะโยนของ
เสิร์ฟ
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วไปเอากุ้งจากลุงมาไป
วางอับ
<laughs> ขอโทษนะลุง
เชฟ ใครคือหัวหน้าเชฟเนี่ยไอ้สัส
ไม่
เชฟ
ไม่มี
ไม่
หน้าเชฟ
ไม่มี
ไม่มี
หัวหน้า
ด่านง่ายๆนะไม่ต้องมีหรอก
หัวหน้ารับผิดชอบด้วยนะ
เราควรมีหัวหน้าเพื่อให้เราโทษได้นะเว้ย
ผมจะรับผิดชอบไม่ได้ ก็คือมีเฮียโทษและหัวหน้าชอบใช่ไหม
จะได้โทษความผิด ใช่
เฮ้ยไม่มีกุ้งส่งทำไม
โอเค
ส่งแม่งเลยส่งอย่างนี้ได้ปะไม่ได้
เฮ้ยตรง
ส่งปลาไปส่งปลาไปมี
เราทำอาหารไม่อร่อยเหร่อลุงไม่เห็นกินสักคำเลย
นี
ลุงเขาไม่อยากกินลุงเขาไม่ได้สิ
ไม่ลุงเขาเป็นมังสวิรัติเชื่อกู
กูใช้จอยไม่ได้
อ๋อ
เขากินแมวเป็นอาหาร
เอาล่ะ แป๊บนึงนะกูอะตัวสีฟ้าไออาร์ตอะตัวสีแดงไอหงอะตัวสีเหลืองส่วนน้องเคียตาของเราก็ตัวสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือเอาปลามาสับแล้วก็เอาข้าวไปหุงนะใครจะดูแลปลาใครจะดูแลข้าวเอาพูดมาสิ
กูจะดูแลทุกอย่างเองเพื่อนแล้วกูจะเป็นคนดูแลจานเองกูจะถือไว้อย่างดีเลย
เดี๋ยวนะ
เอาละ
โอเคโอเคงั้นดูกูดูแลปลากูดูแลปลา
หัวหน้าเชฟ
ผงดูแลข้าว
โยนจานทิ้ง <laughs> โยน
ดูแล
ไอ้
จานทิ้ง
ข้าวดูแลข้าว
ไอ้แม่เย็ก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ข้าว
เอ้ยข้าวอยู่
ชิบหาย
ข้าวอยู่นี่
ไหนข้าวอยู่ไหน
เอาข้าวไปหุง
วุ่นวายไปหมดแล้วใครรับผิดชอบหัวหน้าหัวหน้ารับผิดชอบ
หน้าพ่อมึงอะมึงเออ
ลุง
หัวหน้าเชฟผิดหัวหน้าเชฟผิดมีการใส่ร้ายกันเกิดขึ้น
หัวหน้ายังไม่ หัวหน้ายังทำเหี้ยอะไรเลย หัวหน้าส่งปลามาแล้วเนี่ย
เอาข้าวไปหุงข้าวหุง
ข้าวก็หุงไปอยู่แล้วก็ปลาก็
เอ้ยอย่าบังกัน
ใส่จาน
พวก
อีแก่ออกไป
เก
ต่อยต่อยต่อย
คนแก่บัง
เอ้ยข้าว
ข้าวยัดเข้าไปอย่างนี้นี่ไงส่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 ง
ข้าว ไม่
เออฉลาดเรียบร้อย
เราไม่มีสาหร่ายบนจานเลย
ใส่ปลาใส่สาหร่ายใส่ข้าวนั่นแหละส่งแม่งเลย
กูเล่นสองมือ
ปลาหมดหรือเปล่า
จานจานจานนั่นแหละ
เฮ้ยไปยังไม่หมดใครผลักกูเนี่ย
เออ
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว
เออเป็นไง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 
ป้าอีป้าบังทำไมอีป้า
ใส่ข้าว ใส่ข้าว
เฮ้ยสาหร่ายสาหร่ายเยอะไปทิ้งทิ้งทิ้ง
ทรง
มึงก็ไปข้างล่างดิข้างล่างวางข้างล่าง
ขาดปลาขาดปลา
เอ้ยไม่แล้วไม่แล้ว
ต้องการข้าวอันนั้นต้องการข้าว
ข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่ข้าวได้แล้ว
ไปเสิร์ฟข้างบนไปใส่ข้างบน
เออ ใส่ข้าวใส่ข้าวลุง
แล้วก็เอาข้าวไปใส่ข้างบนอีกที
จานจาน
แล้ว
ไปหลบไปหลบไป
จานใส่ข้าว
เอาจานใส่ข้าวเอาจานใส่ข้าว
ใส่สาหร่ายนั่นแหละ
เสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟยิงยิง
มาแล้วมาแล้วเชฟหัวหน้าเชฟเป็นใครวะ
ต้องเป็นคนยังไงวะใช่ไหม
หัวหน้าเชฟรับผิดชอบหัวหน้าเชฟต้องรับผิดชอบทุกอย่างเฮ้ยของข้าวไม่
ไอ้เหี้ยเราไปส่ง
ข้าวไหม้
ข้าวไม่หัวหน้าเชฟรับผิดชอบจ่ายทุกอย่าง
จานจานหายจานหาย
จานจานจาน
ทำครัวพังได้เราไม่ต้องจ่ายหัวหน้าเชฟจ่ายทุกอย่าง
หัวหน้าเชฟไม่ได้ขี้
จานจานจาน
เอามึงเอาไปไหนมึงเอาไปไหนสิ
ได้ ไอ้เหี้ยข้าวจะไหม้ข้าวจะไหม้ข้าวจะไหม้
เออเฮ้ยข้าวไหม้ข้าวไหม้ข้าวไหม้ ใครทำข้าวไหม้บอกมาเดี๋ยวนี้เลยไม่เป็นไรเราไม่ได้กินลูกค้ากิน
ใช่เราไม่ได้กินเราไม่ผิด
เหี้ย
ใช่ใช่เราไม่ได้กิน
เอาข้าวไปเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ปลามากกว่านี้อีก
ไอ้ไซส์ล่างเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟก็ได้
จานขอจานหน่อย
เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว
เอาปลามาเอาปลามา
ข้าวข้าวอยู่ด้านบนนั่นแหละเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เอากูทิ้งทำไมเนี่ย
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว
กูใส่บนจานบนมือเลย
โอ้ยข้าวข้าวข้าวสองอันสุดท้าย
30 วิ30 วิสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่าบัง
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เอาไปปะ ข้างล่างอีกทีแล้วก็เออนั่นแหละ
เหลือข้าว
มึงไม่เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
เหลือข้าวตรงนี้เหลือตรงนี้ใส่ข้าว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเร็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 ว
เออเอาข้าวไปเสิร์ฟว่าเออแค่นั้นแหละ
ข้าวข้าวข้าว
จบแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ให้
ส่งส่งส่ง
เฮ้ยส่งส่ง
ไม่ให้
ไปส่ง
ส่ง
ไม่ให้
ไปส่ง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 ไป
ส่งส่ง
นี่กูจะเก็บไว้กินนี่กูจะเก็บไว้กิน
ส่งไอ้เหี้ยไปส่งไอ้เหี้ยแม่
<laughs> จานนี้กูจะเก็บไว้กิน
ไป
<laughs> ไม่เคยเห็นเราแบบจานสุดท้ายเอาเก็บไว้กินเอง
ชิบหาย
มึงกูพูดดีๆนะกูไอจะทำกูจะใส่มีมไปว่ะแบบกูสามตัวโชว์ด้วยกลางให้มึงอยู่
<laughs>
นิวเชฟวะ
กูเป็นคนขี้งกพอที่จะไม่ให้ลูกค้ากินจานสุดท้ายเราบอกว่าหมดก็ได้นี่
เราได้เชฟมาใหม่แล้วนะ
เชฟคนใหม่ไม่ต้องการหรอกไล่ออกไปเปลืองเงินเดือนหน่อย
ไอ้แสด มึงไงนะโค้ดพูดเอาออกไปสุดเลย
<laughs> สองคนกินอีกคนหนึ่งแบ่งคนละครึ่ง
เยอะมาก
อะไรเนี่ย
ก็แค่สัก
ก่อนอื่นเราต้องเอาช็อกโกแลต ไปล้างจานมันคือช็อกโกแลตเหรอ
เอาแค่เอาจานไปล้างเพื่อน
อ๋อ
เออคิดอะไรมากวะ
มันเหมือนช็อกโกแลตมากเลย จริงๆมันเหมือนขี้มากกว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยต้องการข้าว
อย่าพูดว่าขี้อย่าพูดว่าขี้ เอาล่ะหั่นกุ้งหั่นกุ้งก่อนหั่นกุ้งก่อนหั่นกุ้งก่อนแล้ว
เอาข้าวมาเอาข้าวมา
เออมันกุ้งนี่หว่า
ก็ไปเสิร์ฟได้เลย ใช่แล้ว
ถ้าไม่เสิร์ฟให้อ่ะใครจะว่ากูไหม
อืมมี
ไม่มีหรอก เอ้ยเอากุ้งไป
เอาล่ะ
ไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟ
ไม่ว่ายังไงจะเอาข้าวเออ
ไอ้เหี้ยจานจาน
เออ ไอแดงไอแดงไปทางขวาไปช่วยเขาเรื่องข้าวเรื่องแตงกวา
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
จานอยู่ตรงกลางอ่ะ
เอาไปไป
แดดแดดไอ้เหี้ยแดด
เอาข้าวไปเอาข้าวไป
ไอเขียวอยู่กับกูไอเขียวอยู่กับกู
นี่ข้าวได้แล้วข้าวได้แล้วไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เชื่อฟัง กูเป็นเด็กดื้อ
เอาแตงกวามาแตงกวามาแตงกวา มากูจะได้หั่น มึงให้กูบนตรงกลางแล้วก็โอเ
หลบไป
เอาข้าว
ค
ใครใครกุ้งไปพันกับเสาไหนวะเนี่ยเอาไปทิ้ง
มานี่
อ่ะเอาแตงกวาไป
อย่าเสือกเอากุ้งไปใส่ข้าวนะ เอาข้าวมาข้าวมากูเองก็ได้
ข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่
อยากได้ข้าวข้าวมากกว่านี้อีก
ได้เมนูสักทีนึงเอาข้าวมาข้าวมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวกูยุ่งกับกุ้งเอง
ได้ครับ
อ่ะข้าวได้แล้ว
กุ้งกุ้งกุ้ง
ขอข้าวด้วยขอข้าว ขอข้าวด้วยเดี๋ยวข้าจะหุงให้เฮ้ยล้างจานล้างจาน
ข้าวข้าว ข้าวข้าว
ข้าวเอาข้าวไป
เอ๊ะ
ข้าวไป ข้าวไปให้หมดเลย
ล้างจานล้างจานสักครู่สักครู่
กูเองก็ได้ กูต้องสองฝั่งเลยกันกูเป็นลิเบโร่กูเป็นลิเบโร่
ล้างจานอยู่ล้างจานอยู่
ชักช้าจริงเลยหน่วยล้างจาน
สักครู่สักครู่
ข้าวขวาบ้านอยู่
เอาจานมา
เอาไปเอาไปไป เอาจานไป
แตงกวาแตงกวา
เอาจานไป
เอาแตงกวามาให้ด้วยแตงกวาแลกข้าว
เอาข้าวมาเอาข้าวมา
เอาจานมาเอาจานมา
แตงกวาแลกข้าว
เอาข้าวไป
เอาจานมาเอาจานมา
ทำไมไม่มีโว้ยเอาไปทิ้ง
ข้าวข้าวข้าว ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เออ
แตงกวา
เอาไปจัดจานเดี๋ยวนี้เลยไอ้เย็ดแม่
ไปจัดจานไปจัดจาน
แตงกวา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 นี่นี่นี่แตงกวา
นี่แตงกวาเอามา
แตงกวายัดเข้าไปแตงกวายัดเข้าไป
อย่าพูดให้มันฟังดู
แตงกวายัดที่ตูด
sexual ดิวะ
แตงกวายัดเข้าไปอีกกี่ที่
นั่นแหละโฟ sexual เลยเอาจานมาเอาจานมาแล้วก็จะได้เอาข้าวใส่
เอากุ้งมาเอากุ้งมา
เอา
เอาสาหร่ายมาห่อ
ข้าวมา
เอาเหี้ยแล้วกูเพี้ยงทำไมเนี่ย
เอาสาหร่ายไปห่อตรงกลางนั่น
เข้าไป ส่ง
อย่าเอากะไอ้ยา
ทิ้ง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 
ไอ้แดงยา อันนั้นทิ้งอันนั้นกุ้งยาวใส่กับข้าวมันห้ามปนกัน ต้องทิ้ง
กูจะเปลี่ยนไปใช้จอย
ล้างจานแป๊บล้างจานแป๊บ
เอาล่ะ
โอ้ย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 เอากุ้งมานี่
เออ
ใครบอกให้เอากุ้งไป
เอาแตงกวาไปหั่น เอาแตงกวาไปหั่นก่อนแตงกวาไปหั่น
จานสุดท้ายจานสุดท้ายจัดจานให้ดีเร็ว
เอาไปหุงเอาไปหุง สาหร่ายอยู่ไหนเอาสาหร่ายมา
เอาจานมาจานมา
สลายอยู่ไหนเอาสลายมา
ข้าวข้าวช้าเหลือเกิน ไม่สามารถทำต่อได้
เอาข้าวมาเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมทันไหม
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเอาข้าวไป
อันเดียวเดียว บ้านี่ก็ใส่เข้าไปบนจานดิมึงชอบบอกไปหลังแต่ทำไมวะก็ใส่บนจานดิ
เออไม่ทัน
เฮ้ยแต่เราได้3 ดาวด้วย
แน่นอน
ตอน
เฮ้ย
แน่นอน
แรกจะเก็บ
สุด
อยู่แล้ว
ไว้กินเองแล้วแต่กลัวสกอร์ไม่พอ
ยอด
การกระทำที่ เราทำอยู่เป็นประจำอ่ะมันจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของเราเว้ย
ฮะมึงพูดอะไรอ่ะ
การกระทำของเราที่ทำอยู่เป็นประจำอ่ะมันจะเป็นชีวิตประจำวันของเราเว้ยไอ้ที่
กูก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อนมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้คำว่าชีวิตประจำวันก็คือสิ่งที่ทำประจำอยู่แล้วเพื่อน
ใช่แล้วกูก็ทำอย่างนี้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปตีหมากัน
อ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
ตีบอสมา
hidden level ว่ะ
ให้ได้เลเวล
โหดเนาะ
ไปตีมันกัน
โหดเนาะ
มัน จะโหดได้ยังไงเราโหดกว่าเยอะ
ไอสัตว์หัวหน้าเชฟขับรถอยู่
เฮ้ยด่านนี้
กลับดีกว่า
<laughs> ด่านนี้900คะแนนนะถ้ามันเกิน 900แสดงว่าที่เหลือกูเก็บเอาไปกินเองได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอ่าน ท่านฟังกูนะ
ใช่แล้ว
อ่านเชี่ยนี่ยากนะ เดี๋
ยากตรงไหน
ยวเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวรู้ เราตอนนี้ก็เคยเล่นแล้วนี่แล้วก็
เราเคยผ่านกันมาแล้วหรือเปล่า
เราเคยผ่านกันมาแล้วแต่มีคนหนึ่งที่ ยากแล้วกันนะ
แต่ว่า
เดจาวูอีกแล้วอ่ะมันไม่ยากหรอกเราก็แค่เอาปลาไปสับโยนแป้งมาฝั่งนี้
เดี๋ยวจาวู
มันคือ
ได้
ปลา
แป้ง
ข้าจะโยนไปให้
ไม่ต้องโยน สับเลยปลาสับเรานึ่งเลย
แป้งเดียว แป้งอย่างเดียวเลยล้วนๆเลย
เอาแป้งเฮ้ยอย่าเอาปลามาวาง
มันโยนปลาไม่ได้
แป้งแป้งแป้ง ข้าต้องการปลานั่นแหละใส่
แป้งแป้ง
เอาปลามานี่ปลามานี่
เข้าไป สับเข้าไป
สับก่อนเอาไปสับก่อน โอเคตรงนี้เสร็จแล้วเอาไปนึ่งเอาไปนึ่ง
ข้าต้องการเนื้อ เอาแป้งไป นั่นแหละเฮ้ยรอรอรอต้องรอตรงนี้ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวกูสับรอ
เออ ยัดเข้าไป เฮ้ยอย่าใส่
เฮ้ยรอนี่รอนี่รอนี่
ไม่ทันแล้ว
มันยังนึ่งไม่เสร็จเลยเหรอมันนึ่งเสร็จยัง
เอาหม้อนึงมาเลย
นึ่งเสร็จแล้วก็ใส่จานสิ
เอาหม้อนึงมานี่
เฮ้ยใส่เนื้อก่อน
เอ้ยทำอันนี้ก่อนทำอันนี้ก่อน
ใส่เนื้อ
เนื้อปลาเอาไว้หลังเอาไว้ก่อนเอาที่มัน
เฮ้ยเราต้องเอาตัวนึ่งเ
อยู่ในจานเนี่ยก่อน
เต็มเต็มเต็ม
ดี๋ยวก่อนส่งอันนี้ไป
เอาก็จานขึ้นมา
ซาลาเปาทำซาลาเปา
เอา ทำจากเครื่องปั่นก่อนอันนี้นี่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 
อันนี้เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ ใส่เข้าไปเฮ้ย
เฮ้ยเอาไปส่งเอาไปส่งเดี๋ยวอาหารเย็น
เอาจานมาจานมาด้วย
มันติดมันติด
จาน
โอ้ยยังไม่มีใครส่งไปอีกเหรอ
อาจารย์ไปอาจารย์ไป
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ปลาทั้งตรงกลางกันน่ะอันเบิ่มเลยน่ะ
เฮ้ยจ้ะ เริ่มมีความเร็วเฮ้ยอย่ามา
จานมาแล้ว
เอ้ยเอาถุงแป้งมานี่เอาถุงแป้งมานี่
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เอาแป้งเอาแป้งแป้งแป้ง
ไม่ตายเป็นคนล้างจานนี่มันสบายจริงนะ
เสิร์ฟ
เออเฮ้ยไม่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 ใครก็ดูโอ้ยไม่มีใครไปดูเลย
คน
ไหนไม่ไหน
ก็มีมึงกับกูนี่แหละไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาจานมาล้าง
หัวหน้าเชฟต้องขึ้นเงินเดือนให้ผมนะ
ยัดเข้ายัดเข้า
เอาเป็น mini heart ไปก่อนได้ไหมอะ
<laughs> หัวหน้าเชฟอย่าเลียนแบบลุงแถวบ้านสิ
เฮ้ยไม่แล้ว
ลุงแถวบ้านแค่มีฮาร์ดยังไม่พอเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังใส่ไม่ได้
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ส่งปลาส่งปลา
เฮ้ยรอบนี้มาก่อนรอบนี้มา
แล้วก็เอาจานไป
รอบนี้มารอบนี้มา
นี่เอาไป
ถ้ากำลังเอ้ย
ไปเสิร์ฟเร็วไปเสิร์ฟเร็ว
เฮ้ย ฮะ ใส่เนื้อใส่เนื้อใส่เนื้อเนื้อยัดเข้าไปนั่นแหละ
เยอะมาก โอ้ย เหนื่อยจัดเข้าไป
ส่งจานส่งจานนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่แล้ว
ฟังดูเหมือนขายยาเสพติดเลยใส่เนื้อเข้าไปอีก
เฮ้ย เฮ้ย
เอาจานไปล้าง
เอาจานไปเอาจานไป เอานี้มา เฮ้ยอย่าใส่
เฮ้ยรอบนี้งานดี <laughs> ระเบิดทำไมทำไม
เมนูใหม่ เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เสิร์ฟแม่งเลยเสิร์ฟแม่งเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมีจานต้องมีจานจานตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยทำไมกด
เฮ้ยไม่
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เออ
ไอ้เหี้ยขยะอะไรวะเนี่ย
ปาไปดึงปาไปดึง
ไม่นี่หว่า
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูยัดเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ ต้องการหมูสองอันสองอันขอหมูอีก
ปลามันสับ สับสับสับ
เฮ้ยยังไม่ได้
คนสนุกกันใหญ่เลยกูล้างจานอย่างเดียวเลยอะ
ดีแล้วหัวหน้าเชฟมีหน้าที่เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเลยรู้ไหม
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋องั้นเหรองั้นเหรองั้นเหรอล้างจานนี่
ถึงแม้มันจะดูไร้ประโยชน์ก็เถอะแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ในตัวของมันนะ
เอามาใส่จานเร็ว เฮ้ย
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะการ
ทุกหน้าที่มีประโยชน์
ใช่แล้ว
<laughs> แม้แต่แม่บ้านยังมีประโยชน์เลย
เพราะการ ใช่แล้ว
เนื้อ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 อันนึงเฮ้ยย่อยอยอยอ
นายไม่รู้หรอกว่าบ้านอ่ะ
ย่อ
หัวหน้าเชฟไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะแค่เพิ่มเงินเดือนให้ผมก็พอแล้ว
หัวหน้าเชฟมีหน้าที่ล้างจานเองเหรอวะ
เพิ่มเงินเดือนให้ผมด้วย
เฮ้ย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 
อ๋อต้องใส่จานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยชิบหาย
ออเดอร์แตกออเดอร์แตก เร็วเข้าออเดอร์แตกแล้ว
เอาปลาเอา double ปลาไป
ปลาสองเลยเหรอปลาสอง
เอา double ปลาไป
เอาปลา double ทำไมไม่ได้
double ปลา
เอาทิ้งไป
เอาไปแช่งเอาไปแช่ง
เอาทิ้งไป
กูอยากไปเสิร์ฟแต่ไอ้ตายลูกค้าเขารับไม่ได้ไม่รู้ทำไมลูกค้าไม่โลภมันเรื่องมากชิบหายเลย
กูแถมปลาให้ตัวนึงนะ
โอ้ยปลาปลาปลาโอ้ยหม้อนึ่งเต็มปลาปลาปลาเร็วเข้าปลา
ปลาไม่ทันปลาไม่ทัน
เอา
เอาไปเซิร์ฟเอาไปเซิร์ฟ
เฮ้ยติดบั๊กเออ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเร็ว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 อันเดียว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 จะเก้า
นั่นแหละ เอาใส่เข้าไป
ไปใส่จานจานจานเอาใส่จาน
เฮ้ย
จาน
เออ
ก่อนเอา
ตรงกลาง
เฮ้ย
ใส่จานก่อน
จานตรงกลางจานตรงกลางจานแล้วไปไหน
เอาไปส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
900 900
แม่งมีติดขืนไอ้เหี้ย
เลย แค่เอาใส่จานก็จบแล้วทุกคน
เนี่ยเขาสอนว่า
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆ นั่นแต่กดตั้งค่ามาไม่รู้เลยมันมีแดดด้วย
โอเคโอเค
ดูสิผมแดดได้ด้วย
เฮ้ยข้าวข้าวข้าวเอาข้าวมาเอาข้าวมา
ผมตกใจมากเลย
เดี๋ยว stop อ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย stop ไม่ได้ด้วยเออ
ข้าว
โอ้ยแดดได้ด้วยแดดได้ด้วย
กูจัดการ
งั้นทำใครทำมันเหรอ
เรี ยงอาหารกับ จัดจานแล้วก็ไปส่งแล้วก็เขาเรียกว่านะ ล้างจานพวกมึงก็แบ่งข้าวกับไอ้พวกนั้นเอง
ผมพันสาลายเอง
เราใส่ข้าวเราใส่ข้าว
ผมพันสาลายเอง
อ่ะหุงข้าว ไอ้ตากสาหร่ายแล้วก็
ข้าวได้แล้วข้าวได้แล้วขอจานขอจาน
ไอ้อาร์ตอย่าเล่นอ่ะมึงแตงกวาไปหรือไปก็ปลา
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน่อย
ข้าวข้าว
เฮ้ยทำไมแตงกวายังไม่ได้สับอีกล่ะ
ข้าวนี่ ข้าวถอยไป
จาน
เอ้ยทำไม
ยัดแม่
จานจานจานอยู่ไหน
แตงกวามันบินไปตรงนั้น
จานตรงกลางเนี่ย เอาแตงกวาแล้วก็โอเครู้ก็ได้
อยากได้จานจัง
เอ้ยส่งไปแล้วหนึ่งออเดอร์
อ่ะยัดเข้าไป
ปลาปลาปลา
แตงกวาแตงกวาแตงกวา
แตงกวาแตงกวา
อ้าวปลาหาย อย่าบังกันสิทุกคน
เดี๋ยวเราทำพวกข้าวเอง
แล้วก็ เอาปลามาใส่ตรงกลางแล้วเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟให้
ยังไงได้
ล้างจาน ล้างจาน
ข้าวข้าวไม่ข้าว
ข้าวจะไหม้ข้าวจะไหม้
มันทุกคนวุ่นวายกันจังวะ
โอ้ย มีตะกี้ใครไม่รู้เหี้ยชนกูด้วย
เอ้ยปลาปลา ปลาออเดอร์ปลาจะหลุดแล้ว
ปลาปลา
โอ้ยทำไมปลาอีกแล้ว
ปลาเอาปลามา
โอ้
หลบ
ยใครชนกูอีกแล้วเนี่ย
หัวหน้าเชฟแม่งเกะกะว่ะ <laughs> ความเคารพไม่มีอีกต่อไป
มึง สาลาย
เครื่องปลา
ปลาก็ไว้ตรงมาไว้ตรงกลางโอเคกูข้างก็ได้โอเคแล้ว
ปลา
เอาสาหร่ายก็ไปไว้บนข้าวสิ ไอเหลืองหลบไอเหลืองหลบไปทางขวา
ไอ้เหลืองมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวหน้าเชฟเกะกะอีก
ข้าวต้องใช้หม้อข้าวต้องใช้หม้อ
ไอเขียวไปทางขวาไอเขียวไปทางขวากูจะเข้าไปข้างในมึงหลบ
แล้ว ไม่ไม่ไม่คือหัวหน้าเชฟนั่นแหละหลบไป
มึงไงอยู่ตรงกลางมึงอยู่นิ่งๆเลยมึงยืนเป็นมือสักกระเบือตรงนั้นน่ะมึงทำเพี้ย
<laughs> เฮ้ยหลบไปหลบไป
เอายัดข้าวยัดข้าว
เอาใครชนกูแล้วเต็มหัวดังปักเลยยัดแม่
ผมต้องรีบทำคะแนนแล้วเก็บจานหนึ่งไว้กิน
ผักให้หมด ออกไปออกไป
เอาจานมาล้างเอาจานมาล้าง
ผักให้หมด
ถ้าเราทำเวลาเช้าอ่ะเราจะ
มึงจะทะเลาะกันจริงๆใช่ไหม
อดกินจานหนึ่งเลยนะหลบไป
มึงหลบไอ้ปลา
<laughs> ทำไมหัวหน้าเชฟชอบเก้งผมจังเลย
กูมาให้แกล้งมึงไอ้ยัดแม่
ข้าวข้าวข้าว
เอ้ยหลบไปหัวหน้าเชฟ
ต้องใช้จานต้องใช้จาน
เอ้ยหมดเวลาแล้ว
ยังเหลือตั้ง1 นาที
ข้าวนี้ได้แล้วข้าวนี้ได้แล้ว
ข้าวข้าว
หลบไปหัวหน้าเชฟเกะกะ
เอาจานมาเอาจานมา
ไม่ใช่หัวหน้าเชฟนี่ว่า
ไอ้นั่นไม่ใช่กู ไม่ใช่
ไม่รู้แหละอยากโทษหัวหน้าเชฟไปก่อนน่ะหัวหน้าเชฟแม่งหน้าเหมือนไส้เฮีย
อ๋อข้าวข้าวข้าว นั่นแหละ
กูทำอะไรผิดวะ
สาลายสาลาย
สาลาย
โอ้ย
สาลาย
สาลาย
เออจะหลุดแล้ว
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
เอาไปส่งแล้ว
ยัดยัด
มาดิ
พุ่งแล้วพุ่งพุ่งพุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยออเดอร์เสร็จพอดี
ไอ้เหี้ยคนเต็มเลยโอเคกูไปก็ได้
เออข้าวข้าวข้าว
หัวหน้าเชฟล้างจานดี
มึงเห็นหน้าเชฟเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ข้าวข้าวไม่ทันแล้วข้าว
หน้าเชฟไม่ได้ขี้ข้านะเย็ดแม่ นี่จาน
เออว่ามัน
ไอ้ขี้ข้า
เฮ้ยหม้อหม้อหม้อขอหม้อหน่อยขอหม้อหน่อย
ขี้ข้า ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
โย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 
อ๋อทางขวาแล้วก็ตรงกลางโอเค
ข้าวข้าวข้าวเสร็จแล้ว หลบไปหลบไป
เออนี่แหละ
เสิร์ฟมันเสิร์ฟไม่ได้
<chuckles>
ไอ้พ่อมึงตาย
อันนี้จะเก็บไว้กินเองน่ะ
โต
ตายไอ้เหี้ย
นี่ <chuckles>
กูต้องกดอะไรกับมึงเนี่ยกูต้องทำยังไง
<laughs> อันนี้อยากเก็บไว้กินเองเอ้ยยังไงก็ผ่านบอกแล้ว
เยเช่
อร่อย
เอออเดอร์ fail นี่ใครวะ
<laughs> fail เพราะใครนะไม่รู้ไม่รู้ มัน fail ได้ยังไง
ไม่รู้ไม่ใช่
ผมก็เป็นหนึ่งในออเดอร์นั้นนะ
ตะกี้อะมึงได้เข้าหน้าอะไรวะ แตงกวาหรือปลาดิบมัน
<chuckles> ไม่รู้ว่าข้าวหน้าแตงกวาชอบกินผักอ่ะไม่รู้ด้วยแหละ